หนึ่งวันหนึ่งเหรียญหนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin วันนี้เรามาติดตามเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ก็น่าจะยังไม่มีข้อมูลใน Coin Market Cap แต่เพิ่งจะมีการแจก AirDrop คือ ZKSync นะครับ เพราะว่าเขาจะทำ AirDrop ออกมา แล้วก็ตัวนี้อยู่ในเครือข่ายของ Ethereum นะครับ แล้วก็ สัญลักษณ์เนี่ย ของมันก็ค่อนข้างเป็นมีมหน่อยนะ นะครับ แล้วตัวนี้ โปรเจกต์นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเว็บสาม เพราะว่าบริษัทที่พัฒนาอยู่เบื้องหลังเนี่ยชื่อ Matter Lab นะครับ ก็มีการเปิดตัว Ethereum ที่เป็นปัญหาในไม่ช้าเนี่ยอาจจะมีรางวัลแก่ผู้มีส่วนร่วมได้ส่วนได้เสียนะครับ ในการเปิดตัวโทเก้นส่วนตัวด้วย นะครับ การเปิดโทเก้นของ ZKS เนี่ย ทุกคนก็รอคอยมานานนะครับ ก็น่าจะมีการเก็งกำไรพอสมควรนะครับ ฉะนั้น เรื่องของ AirDrop เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เราต้องมาดูเบื้องหลังบ้างนะครับ เช่นเรื่องของ ที วี แอล นะ เพราะเขาจะทำ เว็บสามนี่ ฉะนั้นมันก็จะมีกิจกรรมออนไลน์ นะครับ ฉะนั้นเขาบอกนะว่าเรื่องของ AirDrop ของ SYNC Swap เนี่ย ก็อาจมีความสำคัญก็คือน่าจะทำพวก พวกกระดาน Swap ด้วย นะครับ ทำเรื่อง Swap แล้วก็ส่วนที่สองนะครับ ก็คาดว่าตัวนี้ จะมีเรื่องของ เด็กซ์ แซด เค Rollup นะครับ ก็น่าจะเอา แซด เค Rollup เนี่ย เข้ามาใช้ในกับตัวของ เด็กซ์ นะครับ หรือตัวของ Swap นะครับ เพื่อทำให้เกิดการ บีบอัดข้อมูลนะครับ รวมถึงมันก็อาจจะเป็นใช้เทคโนโลยีพวก Layer สอง ค่าธรรมเนียมก็จะถูกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เข้าไปติดตามได้นะครับ อันนี้เป็น AirDrop Official โพสต์จาก X นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ข้อมูลก็ น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็ลองเข้าไปติดตามได้นะ นะครับ เพราะในส่วนอื่นๆเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะสำคัญอะไรนะ มันก็ไม่ได้บอกอะไรมากมาย นะครับ ว่าตัวเนี้ย อ่า ดียังไงนะครับ ข้อมูลน่าจะยังไม่พอ เขาก็พยายามที่ติดตามจากที่มาอย่าง GitHub เรื่องของ AirDrop นะครับ แล้วก็เรื่องของ ราคา นะครับ เขาบอกว่าราคาขั้นต่ำตัวนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อี ที เอช หรือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์ห้า อี ที เอช นะครับ แล้วก็มี การนำเสนอ นะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็อาจจะมี ห้า รายการสำหรับปริมาณมากกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ในการใช้งานก็ น่าจะเป็นพวกของ อ่าแนะนำนะครับว่าเครือข่ายตัวนี้ใหญ่ นะครับ อ่าแล้วก็เรื่องของ Roll Up นะครับเขาก็ระดมทุนทำโปรเจกต์นี้มาได้ สี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์นะครับในการระดมทุน และดูข้อมูลจาก แอล ทู Beat เนี่ย เราก็ สังเกตเห็นว่า ที วี แอล เนี่ย เพิ่มขึ้นกว่า สอง เท่าตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับถูกล็อกภายในห่วงโซ่มีมูลค่า แปดร้อยสามสิบสี่ ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งปัจจุบันก็คือสูงสุดตลอดกาล นะ ก็ประมาณนี้ผมขอไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนี้เป็นลิงก์กลุ่มนะครับ กลุ่มเราก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ เราก็ฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วยละกัน ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็หนึ่งวันหนึ่งเหรียญหนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้